สวัสดีครับ กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับกับ Channel Oats Playground นะครับห่างหายกันไปหลายเดือนนะครับ กว่าคลิปนี้จะออกก็น่าจะสักประมาณ 5 เดือนได้นะครับผมถามว่าทำไมเราห่างหายกันไปนานขนาดนี้ ถ้าเอาคำตอบตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมนะครับ เหนื่อยครับผม คือก่อนหน้านี้ผมเคยเข้าใจว่าทำ YouTube มันง่ายนะ จนกระทั่งมาทำด้วยตัวเองถึงได้รู้ว่า เฮ้ย ทั้งถ่ายทำทั้งหาแสง ทั้งจัด location ทั้งตัดต่อหา content ทำทรงทำ sound มันเหนื่อยนะครับ ถ้ามันทำคนเดียว แต่ว่า แอบกระซิบนิดนึงว่า thumbnail ช่องผมเนี่ย คุณแฟนผมเป็นคนช่วยออกแบบนะครับ ถ้าเห็นชะนีชะนีหรือเห็นหวานแบบนิดนึงเป็นฝีมือคุณแฟนผมเองนะครับ ต้องยกเครดิตให้ แจ้งว่ารอบนี้เนี่ยเราน่าจะกลับมาอยู่กันนานๆนะครับผมก็ รบกวนขอกำลังใจนิดนึงนะครับ ผมขอรบกวนขอไลค์ขอ Subscribe นะครับผมท่านไหนชอบไลค์ได้แชร์ได้ มีติชมคอมเมนต์ได้กันมาเต็มที่นะครับ เราจะพยายามทำออกมาให้เรื่อยๆ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแจ้งก็คือเหตุผลหนึ่งที่ห่างหายกันไปเนี่ยเพราะว่างานประจำมันเหนื่อยมากครับ โดยเฉพาะอยู่เวรเนี่ยอยู่เวรมันเหนื่อยมาก สาธารณสุขไทยนี่ผมบอกเลยผมอยากจะเมาส์มากๆเลยนะครับ ท่านไหนอยากให้ผมเมาส์เรื่องไหนในสาธารณสุขไทย เรื่องไหนที่ผมเมาส์ได้ ผมจะจัดให้สาแก่ใจเลยนะครับ ท่านไหนสนใจ topic ไหนเม้นลงมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่เคยติดต่อผมมาว่าสนใจจะออก channel เดียวกับผมถ้ามี topic ที่น่าสนใจในการคุยนะครับ ก็ท่านไหนสนใจเม้นกันมาได้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ดูจาก thumbnail ดูจาก title แล้วเนี่ย channel นี้มันกลายเป็น channel unbox ของแบบของ brand ของใช้อะไรพวกนี้แล้วเหรอเอาจริงๆ คือเปล่าครับผม อันนี้คือเป็นการ unbox ของขวัญปีเอ้ยของขวัญวันเกิดที่คุณแฟนซื้อให้ผมเฉยๆนะครับผมนะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ พ่อมึงสิ ได้ข่าวว่าเขาให้มึงมา4-5 เดือนละเขางอนอยู่เขาเลิกงอนมึงแล้วเนี่ย ไม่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 เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้น เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มดูของกันเลยครับ นี่มาเป็นถุงถุงใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะครับ ถามว่าทำไมคุณแฟนถึงเลือกกระเป๋านี้ให้ผมนะครับสั้นๆง่ายๆครับกระเป๋าผมเนี่ยถ้าหลาย ๆ ท่านเห็นแล้วเนี่ยอาจจะ ท่านน่าจะรู้สึกว่ากระเป๋าใบเก่าผมเนี่ย มันสมควรแก่อายุแล้วมันอยู่มานานเกินควรที่กระเป๋าใบหนึ่งควรจะรับการทรมานทรกรรมมากแล้วมันควรจะได้พักสักทีและผมควรจะมีใบใหม่ใช้ ซึ่งเอาจริงๆผมก็เห็นด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ถุง Coach นี่ กล่องเข้าคู่กันนะครับผม โอเค อ่ะ เราเปิดดูก่อน ชึบ ชึบ โอเค เก็บนี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็ โอเค นี่ครับผม กระเป๋าใบใหม่ของผมเอง อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิ นี่ครับผม ครับ ตัวของสเปคต่างๆของตัวกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นบนจอให้นะครับ โอเค ด้านในก็เปิดมาปุ๊บ เปิดมาจะมี 2 ช่องด้านนี้นะครับ 2 ช่อง มีช่องใส่ของ มี pocket เล็กๆข้างในด้วยดีจังเลย แล้วก็พวกที่ใส่หนีบใส่บัตรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็โอเค อันนี้เป็นช่องใส่ของเมนนะครับ แล้วก็ใช่ มีซิปด้วยนะครับผมนะโอเค ครับโอเค มาดูการใช้งานของกระเป๋าใบนี้ดีกว่านะครับ อันนี้พูดถึงจากมุมมองผมนะที่ผมใช้ประจำนะครับ ข้อดีของกระเป๋าใบนี้คือหลักๆที่มันใส่ได้เกือบทุกอย่างเลยที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่ผมใช้ทุกวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย iPad ใส่ได้ไหม iPad ใส่ได้ ใส่สบายเลยล่ะ อีกอันนึง หนังสืออ่านเล่นเผื่อมีเวลาว่างนะครับ Seven Habits of Highly Effective People หนังสือ productive มาก แรดมากครับ ถือไปถือมาหลายเดือนแล้วไม่ได้อ่านสักที <sighs> โอเคนะครับใส่ป้ายโอเค หลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนช่องนี้เนี่ยอาจจะมีการใส่พวกสายชาร์จ iPhone ทั้งหลายนะครับ สายชาร์จ iPhone สายชาร์จ iPad เวลาไปอยู่เวรนะครับ แล้วก็พวกยาทั้งหลายเนี่ยโอเค ใส่ได้จุหมดปิดปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เบาสบายกระทัดรัดอยู่ทรงดีนะครับผม สบายสะพายไปไหนก็ได้นะครับนะแล้วก็อีกเดือน2เดือนเนี่ยมี plan จะไปเที่ยวคิดว่าใบนี้เนี่ยน่าจะเอาไปเที่ยวด้วยได้ไม่อายใครนะครับไปเที่ยวไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงละกันผมก็อยากทำคลิปลงเพื่อนๆให้ดูเหมือนกันนะครับก็โอเค ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับข้อดีอย่างของกระเป๋านี้คือถ้าตามคำพูดแฟนผมเนี่ยนิสัยโดยรวมเนี่ยนิสัยเดิมเนี่ยเป็นคนบ้าหอบฟางชอบหอบนู่นใส่นี่ยัดนั่นยัดนี่ใส่มาเต็มกระเป๋าเต็มหมดทั้งที่ของบางอย่างเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ข้อดีของกระเป๋าใบนี้ที่จะช่วยแก้ข้อนั้นได้ก็คือด้วยขนาดที่โอเคค่อนข้างกระทัดรัดช่องมีเท่าที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยมันจะช่วยลดนิสัยการบ้าหอบฟางของผมลงได้ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นข้อดี มาถึงข้อผมไม่เรียกว่าข้อด้อยแล้วกันใช้คำว่าเป็นข้อจำกัดของกระเป๋าใบนี้ดีกว่าเท่าที่ผมลองดูเนี่ยจากในกล้องไม่มั่นใจเห็นไหมแต่ว่าตัวนี้เป็น iPad Pro 10.9 นิ้ว 10.9 นิ้วมั้งเขาเรียก 10.9 ไม่ก็ 11 นิ้วนี่แหละนะครับผมตัวนี้ใส่ไปปุ๊บเนี่ยความสูงประมาณเท่านี้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า ตัวนี้น่าจะมีข้อจำกัดเรื่องการใส่กระดาษ A4 อ่ะเดี๋ยวลองดู พอเพิ่มหยิบมาสักใบสิใช้ให้เป็นประโยชน์ โอเค A4 หัว อ่ะคิดซะว่า A4 แล้วกันนะครับ A4 ใส่ไป ผมจะแบบใส่ไปตรงๆนะ ใส่ไปตรงๆแบบให้มันลงไปถึงข้างล่างเลย ให้มันลงไปถึงขอบถึงก้นกระเป๋าข้างล่างเลย สูงเกิน ปิดกระเป๋าปุ๊บ นี่ กับ มันจะแลบออกมานิดหนึ่งนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเป็นคนที่ต้องพกเอกสารสำคัญที่เป็นไซส์ A4 แล้วแบบต้องพกไปพกมาแบบใช้ประจำจริงๆเนี่ยกระเป๋าตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นพวกน้องๆนิสิตนักศึกษาทั้งหลายนะครับใบนี้อาจจะยังไม่ได้เหมาะกับการใช้ใน daily life นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนทำงานที่ไม่ได้ต้องพกอะไรเยอะเอกสารนานๆพกทีมีแฟ้มพกแยกได้เนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างเหมาะนะครับสวยด้วยนะครับผมดีใจมากเลยนะครับที่คุณแฟนผมเลือกลายนี้มาลายนี้เป็นลายที่ผมชอบพอดีเลยคือเป็นคนไม่ได้สันทัดเรื่องกระเป๋าเท่าไหร่แต่ว่าชอบความที่ Coach ตัว C เนี่ยมีรอบๆทั้งหน้าทั้งหลังนะครับไม่ได้เป็นดำล้วนไอ้ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบสีดำเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าดำทั้งใบเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันจะ เรียบไปนิดนึงนะครับอ้ออีกข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งที่กระเป๋าตรงนี้อาจจะยังใส่ไม่ได้แต่ว่าหลายๆท่านได้ยินอาจจะบอกว่ามึงจะซื้อกระเป๋าใบนี้มาใส่มันจริงๆเหรอก็คือนี่ครับโน้ตบุ๊กขนาดตีซะว่าขนาด14นิ้วแล้วกันกระเป๋าใบเดิมผมเนี่ยใส่ได้ส่วนกระเป๋าใบนี้ ครับ กูถามจริงๆครับ มีใครซื้อกระเป๋า Coach ใส่กระเป๋า Coach มาใส่โน้ตบุ๊กใช้งี้บ้าง มันก็ผิดวัตถุประสงค์ไปนิดนึงถูกไหมแต่ว่าอ่ะโชคดีที่ชีวิตในชีวิตประจำวันผมเนี่ยไม่ได้พกโน้ตบุ๊กบ่อยขนาดนั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดนิดหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับกระเป๋าใบเดิมซึ่งไม่เป็นไรนะครับลดนิสัยการบ้าหอบฟางได้ก็จะดีต่อไหล่ดีต่อหลังของท่านในระยะยาวนะครับผม ครับผมประมาณนี้แหละครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการ Unbox กระเป๋า Coach นะครับ Houston Map นะครับผมท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะครับนะแล้วก็ขอบพระคุณต่อทุกท่านนะครับ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ จะพยายามให้มีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็คิดถึงทุกท่านมากเลยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ